สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยหวยลาวทุกท่านนะครับต้องกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ลงแอดมินผมลงคลิปผิดนะครับ ไปลงวันที่31นะครับ ต้องกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ แอดมินผมลง เลข ผิดวันนะครับผมซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเมื่อวานนะครับ วันที่5นะครับ แต่แอดมินผมไปลงผิดวันนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมสมาชิกทุกท่านนะครับ มาคำนวณแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่6เลยนะกันนะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ต้องขอโทษสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานแอดมินผม ลง หวยไม่ถูกวันนะครับ เพราะว่าในอาจจะแอดมินผมบอกรายงานว่า ในโทรศัพท์ ในเครื่อง ของแอดมินนะครับ มี คลิปโทรศัพท์แต่ละวันจำนวนมากนะครับเลยลงผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ มาดูงวดวันที่6นะครับ6 กุมภานะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม นอยพิเศษก็จะมีนะครับ07 70 88 18 81ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่น7วิ่ง8ดูที่นอยปกติ นอยปกติก็จะมี 73 37 85 58 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่น3วิ่ง5นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ 44 24 42 33 23 32 VIP นะครับน่าจะมาหลักเบิ้ลนะครับ 33 44 ย้ำเลยนะครับผม VIP เน้น เลขเป๋านะครับเลขเป๋า เลขเบิ้ลนะครับ น่าจะมาเลขเบิ้ลนะครับ VIP นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับผม เด่น3วิ่ง4ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนเล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ